เอา ชั่วโมงนี้ก็พักที่หน้า ปั๊ม กาดาวนี่หรอวะ ไม่มีศาลาข้างถนนนะครับผมก็มาครบชั่วโมงกว่าแล้ว ได้ระยะเวลาพักเท้าแล้วถ้าไม่พักมันร้อนครับ เท้ามันจะร้อนเพราะว่าบนถนน ไม่แข็ง
โควิดตามความเสี่ยงและใช้แอปไทยชนะหมอชนะเฮ็ดทุกคนเฮ็ดทุกหม่องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันอย่างเคร่งครัด
อันนี้พวงเจ้าบาทครับ
จากคณะกรรมการโรคติดต่อจังหวัดหนองบัวลำภูเด้อพี่น้อง
เอาเจ้าบาท
30
30 บาท โอ้ย รถไฟ
แปลงได้ไหมเราไฟฉายหน่อย
ได้ครับ
เห็น
โอเค
<laughs>
ครับอันนี้ก็ ผมนอนอยู่โรงแรมนะครับโรงแรมผมโรงแรมฟอร์ดทะเบียน
ชั้นล่าง
9กด4897ชั้นล่างนะครับ
ชั้นล่างชั้นล่าง
พระอาจารย์นอนชั้นบนครับ
เออ
ก็ อีกคนหนึ่งก็นอนด้านข้างนะครับอันนั้นเป็นรปภ
อ๋ออันนั้น
อันนั้นรปภยาม
อยู่หน้าโรงแรม
ครับหน้าโรงแรมครับเพราะฉะนั้นเราสถานการณ์วันนี้เรานอนในทุกที่ครับแล้วอุ่นดีด้วยครับ
อาตมานอนห้องแอร์นะ
ปลอดภัย
แต่ไม่ได้เปิด
ไม่ได้เปิด
<laughs> ห้องแอร์
โอเคครับอาจารย์
มีเครื่องเสียงอะไรครบทุกอย่าง
ครับทุกอย่างจะเปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้ โอเคเนาะ
ครับ